สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายตุ๋ยมาอีกแล้วนะจ้าเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งว่ายายตุ๋ยมีของดีของถูกมาฝากกันเนาะจ้าเนาะ ของดีของถูก ของที่บ่ต้องซื้อ มาเบิ่งว่ามีอิหยัง นี่ล่ะค่ะ คือของดีของถูกที่บ่ต้องซื้อที่ยายตุ๋ยว่า มันก็คือกล้วยค่ะ กล้วย ของกล้วยๆ ค่ะ ของกล้วยๆ อันนี้คือเปลือกกล้วยเด้อค่ะเด้อ เปลือกกล้วย เปลือกกล้วยที่กินแล้วนี่อย่าสะถิ่มเด็ดขาดเด้อจ้าเด้อ มีประโยชน์หลายขนาดเลย เป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับพืชกับไอ้ผลหมากรากไม้เฮาเด้อจ้าเด้อ เนี่ย กล้วยนี่ กล้วยเวลากินแล้วนี่ อย่าถิ่มค่ะ อย่าถิ่ม ปุ๋ยที่หาง่ายโดยที่บ่ต้องซื้อ แต่ก็ซื้ออยู่บางคนที่เพิ่นบ่มีกล้วยเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดบ่มีก็ซื้อเอาเด้อจ้าเด้อ แต่คันถ้าผู้ใดมีแล้วอย่าสะถิ่มเด็ดขาด เปลือกกล้วยมีประโยชน์ เปลือกกล้วยนี่มีประโยชน์หลายอย่าง แต่ยายตุ๋ยสิบ่เว้าเรื่องอื่น แต่ว่ายายตุ๋ยสิมาเว้าเรื่องประโยชน์เกี่ยวกับผักกับพวกผลหมากรากไม้ พวกดอกไม้อิหยังจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ายายตุ๋ยเฮ็ดจั่งใดแหน่ ก็กล้วยที่เฮากินนี่แหละจ้ะ กล้วยนี่แหละที่ปอกเปลือกออกแล้วนี่ นี่แหละก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนจั่งซี้แหละจ้ะ ตัดเลยเป็นท่อน ตัดเป็นท่อนแล้วบัดนี้เฮาก็เอามาแช่น้ำเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวยายตุ๋ยสิเอาใส่ในขวดนี่เนาะจ้ะเนาะ เอาใส่ไปในขวดนี่แหละ ใส่ไปเลย ใส่ไปแล้วบัดนี้ก็เอาน้ำใส่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวยายตุ๋ยเอาน้ำกันเด้อ เนี่ยน้ำเนาะจ้ะเนาะ เทน้ำใส่เลย ใส่สิเหรอจ้ะ เอาน้ำใส่แล้วก็ปิดฝาไว้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เหี่ย ยายตุ๋ยก็ได้ นี่ล่ะก็ปิดฝาไว้เนาะ หมักเอาไว้นี่ประมาณ 3 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ยายตุ๋ยหมักไว้แล้วเด้จ้ะนี่ อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว อันนี้เฮาก็เทเอาน้ำนี่จ้ะ ไปหดต้นไม้เฮา ฮู้บ่ว่าเปลือกกล้วยนี่มีสารอาหารอีหยังแหน่ให้สำหรับพืช ให้สำหรับผลหมากรากไม้ มันมีฟอสฟอรัสเด้อจ้ะเด้อ ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสนี่ก็คือ มันสิเฮ็ดให้ผลไม้เฮานี่ มีผลไม้ มีดอก ดอกก็สิติดดีเนาะจ้ะเนาะ แล้วผลก็สิงาม ดอกก็สิสวยเป็นต้นไม้จั่งซี้จ้ะ เป็นดอกไม้เป็นอิหยังจั่งซี้ เวลาหดแล้วดอกมันก็สิงาม ใบมันก็สิงามเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ฟอสฟอรัสนี่ก็ บัดนี้โพแทสเซียมจ้ะ มันก็มีธาตุอาหารโพแทสเซียมนำเนาะจ้ะเนาะ โพแทสเซียมนี่ก็เป็นอาหารของพืชเด้จ้ะ มันสิเร่งดอกเร่ง มันสิเร่งรากอะจ้ะ เฮ็ดให้ราก เนี่ยเห็นบ่ ยายตุ๋ยเอาตัดเอา หักเอาต้นไม้ ไอ้ดอกไม้มา หักเอาเป็นก้านมันมาซื่อๆ มาเสียบไว้คราวเดียวจ้ะ ยายตุ๋ยเอาไอ้ปุ๋ยอันกล้วยนี่ล่ะ น้ำซากล้วยนี่ล่ะ หดลงไป คราวเดียวแตกรากออกมานี่ ยายตุ๋ยดึงออกมาเบิ่ง รากเต็มเลย เห็นบ่จ้ะ บัดนี้ก็เฮาได้แล้วจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เว้าเรื่องไอ้โพแทสเซียมเนาะจ้ะเนาะ โพแทสเซียมนี่ มันสิเร่งให้รากพืช รากไอ้ผลไม้เฮานี่ มันเจริญ รากนี่แข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ ใบก็สิเขียว เฮาเอาน้ำไปหดใบไอ้พวกไอ้พืชที่เป็นใบเนาะจ้ะ เป็นผักเป็นอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เฮาเอาไปหดนี่ ใบก็สิเขียว ก็สิกรอบเด้จ้ะ ใบสิกรอบ เป็นพวกไม้ผลไม้อิหยังจั่งซี้กะ มันก็สิ ผลก็สิใหญ่ก็สิหวานเด้อจ้ะเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ผลไม้เฮาหลายๆ อยู่ในสวนน่ะ เฮ็ดลงไปเลยจ้ะ ของที่มันราคาถูก เปลือกกล้วยก็บ่ต้องซื้อ ผลไม้เฮาก็สิงาม อันนี้ก็รดลงไปเลยเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็รดลงไปจั่งซี้จ้ะ เห็นบ่ อันนี้ยายตุ๋ยเอามารด รดต้นไม้นี่ อันนี้ดอกผีเสื้อเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็รดต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้นี่แหละจ้ะ รากก็สิงามเด้อจ้ะเด้อ ผลไม้ก็สิดกเด้อจ้ะเด้อ ดอกติดดอกติดหยังเร็ว มันเป็นของที่บ่ต้องซื้อ อย่าสะถิ่มจ้ะ อันนี้อันเฉพาะไอ้ผลประโยชน์ของไอ้เปลือกกล้วยเกี่ยวกับไอ้พืชกับผัก แต่ว่าประโยชน์อย่างอื่นเกี่ยวกับเปลือกกล้วยนี่ก็เยอะแยะเด้อจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็หดลงไปจั่งซี้ล่ะ อันนี้ยายตุ๋ยก็สิเอาไปใส่อีกขวด ใส่ อันนี้ยายตุ๋ยก็เพิ่มไปได้เด้อจ้ะเด้อ บัดนี้ก็เพิ่มอันนี้ลงไปได้อีก หมักเอาไว้จั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ แล้วก็รด เฮาไปอันเฮ็ดได้หลายเนาะ คันเฮาใส่หลายๆ สิ เฮาก็ไปหดต้นไม้ หดผัก หดอิหยังเฮาอยู่ในสวนเด้อจ้ะเด้อ ของดีอย่าถิ่มจ้ะ ของดีราคาถูกไม่ต้องซื้อ อย่าทิ้ง อย่าทิ้ง เห็นบ่จ้ะ ยายตุ๋ยได้สองขวด สามขวด ยายตุ๋ยเฮ็ดไปหลายแล้วจ้ะ กล้วยนี่ล่ะจ้ะ กล้วย ของดีอย่าทิ้งนะคะ อันนี้ล่ะค่ะ ยายตุ๋ยกะมาแบ่งปัน มาแบ่งปันสิ่งที่ดีๆ ที่ยายตุ๋ยได้เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดในสวนยายตุ๋ยนี่ พืชผักยายตุ๋ยนี่ก็สิงามงามเลยจ้ะ อันก็แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ได้จ้าเด้อ หวัดดีจ้า